อั่น ช่วงนี้บ่ด่าเด้อ เพราะว่าสิไป อั่น โอ๊ย คือเข้าวัดได้อะ อุ๊ย ตายแล้ว
พ่อพี่หลวงยังเป็นพ่อ
โอ๊ย ดูสิทำไมเข้าวัดได้อะ
เอาน้ำมาพ่อ
มึงอย่าว่าแต่เขาหลายมึงก็คือกันล่ะเงาะ สวัสดีครับ พอดี เอ่อ น้องเลาพาไปเบิ่ง ฮะ สวัสดีครับ
กินแล้วยัง
อะไรนะครับ
กินมะพร้าวน้ำสดไหม
อ๋อ เดี๋ยวเดี๋ยวออกมาครับ ไปดูไปดูทั้งพระก่อน อ๋อ เดี๋ยวได้เลี้ยงแน่นอนครับเสี่ย
แต่แต่ค่าเรียกหมดแล้ว บอกไว้ว่า
อย่าเว้าเลยนะเรื่องเลขนี่
จำในพันแล้วอยู่
บ่แม่น
ว่าไม่พบว่าเป็นคนคุยพ่อ
เอาขึ้นหน้ามาเอามาหลายช่องนี่มาแล้วใช่ล่ะ ข้างใน
ก๋วยเตี๋ยวมาจอดแถวนี้เขาว่าจะเปิดโรงทานเด้อแต่เดี๋ยวมาหาจอดแถวนี้เด้อ
ส้มตำ โอ้พ่อครูอยู่ไหมโอ้สาธุเราเข้าไป เราถ่ายได้ไหมข้างในอะ
ถ่ายได้ครับถ่ายได้เลย
โอ้ สวัสดีครับ โอ้ สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับผม
เนี่ยคนจัดครับผม
โอ้ สวัสดีครับผม <laughs> มาดู โอ้
เนี่ยครับมีหลายรุ่น
อืม แนะนำหน่อยดิ
โอ้โหเนี่ยถามพี่ก็ได้เลย
โอ้
ใช่ครับลมดัน
เนี่ยพี่พี่ก็ได้
โอ้ จะเอาไปแขวน อืม
แบบหนึ่งนะครับ
ฮะข้างหลังหมดแล้วโอ้แล้วหาได้ด้วยบอกแข็งแรงเลย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ไปหาคอน
มาจาก
เบิ่ง
มาจากทีมงานสาวน้อย
เบิ่งได้ครับ
อยากได้ อ่า จะเอาไปขึ้นคอนะครับ
ได้ขึ้นคอของหลวงปู่
อืม
เอา อันนี้ก็ได้ครับห่วงเชื่อมนี่ครับ
อืม
เนี่ยครับสร้างบ่หลาย เนี่ย ผมก็อยู่ศรีสะเกษคือกันแหละครับ
อืม
ครับผมแต่ว่ามาอยู่กับอยู่กับในหลวงปู่นะเนี่ยเนื้อจั่งซี้ก็ได้ครับ
อืม อย่างงี้ก็ได้
ราคาก็บ่แพงเออเนี่ยองค์ละหกร้อย
อืม
ดีครับวัตถุมงคลเรา
อย่างงี้ก็ส อุ๊ ส หกพัน
อันนี้เป็นเนื้อเงินครับหกพัน
อืมหกพัน สี่พัน
อันนี้เป็นเนื้อเงิน
สองพันห้าน่ะเนาะ
อันนี้สองพันห้าอันนี้ก็งามครับเป็นหงเสียบ
อืม
เป็นรูปหน้าหน้าหลวงปู่นะครับ เราเป็นศิษย์หลวงปู่ทิมครับ
อืม
เราเป็นศิษย์หลวงปู่ทิม
พระครูพิ เงาะดูดูเงาะจะเอาองค์ไหน
ครับเลือกเบื้องใดครับมันมีหลายรุ่นอ่ามันมันมี
อ่าเลือกดูเลยเดี๋ยวขอถ่ายขอถ่ายก่อน
มันมีหลายรุ่นครับอันนี้ค่อยเลือกเบื้องใด
อันนี้หลวงปู่หยังจ้ะ
ของหลวงปู่ทองสุขเนี่ยครับเหรียญของเรา
หลวงปู่ทองสุข
ครับผมดีทุกเนื้อครับของเราแคล้วคลาดปลอดภัยครับ เพิ่มอำนาจเพิ่มอ่าเพิ่มบารมีครับ
ปูไฟส้ม
เจ้าแนะนำข้อยแหน่
เป็น
อันนี้จะเป็นเหรียญมหาโภคทรัพย์ครับ
อืม
อันนี้สร้างแค่หนึ่งร้อยองค์
อืม
อันนี้สร้างร้อยอ่าสร้างร้อยองค์
เราเราไปใส่กรอบทองก็ได้เนาะ
แม่นครับถ้าเป็นผู้หญิงก็เนี่ยครับองค์น้อย
หน่อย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 ก็สวย
อืม
ๆแม่นครับน้อยๆเอาตั้งกำลังเราครับ
ติดลิดเป็นผู้หญิงก็สวย
ดีทุกรุ่นครับของเรา
แม่นๆ
สวยพี่น้อง
อ่า องค์น้อยๆ
งอสวยเลยเนี่ยล่ะ
อือฮึ
นี่ดิ
กำลังดูอยู่นะครับใจเย็นๆ
อันนี้คือแบบใดกัน
นะครับ
ใช่ครับ อันนี้เป็นเม็ดฟักครับ
อันนี้หลวงปู่คือกันบ่จ๊ะ
ของหลวงปู่กันครับผม
เอาบ่เงาะ
ทองแดงอิหยังมัน
เดี๋ยวขอขอดู
มันปูทองแดงครับ
ขอดูเรื่อยๆก่อน
ครับผมมีเงินเลย
มันก็สวยอืม
อันนี้เป็นเหรียญไตรมาสครับ แต่มันบ่เป็นบ่เป็นบ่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 เป็นหน้ารูปหลวงปู่ครับ
มึง อันนี้ใช่ไหมนี่
แม่นครับนี่แม่นหมดเลยครับมันคนละรุ่นนะครับ
อืม
อันนี้ก็จะเป็นหันข้างอันนี้
นี่ อันนี้ อันนี้ อันนี้งาม
อันนี้เป็น อันนี้ก็เนี่ยหรือจะแบบนี้ก็ได้ก็งามครับ
พิเศษเลย
อืม สวย
เป็นด้านล่างนี่เป็นทองคำครับ
ๆ โอ้โฮ
แท้แต่ล่างเป็นทองคำแท้ครับ
แสนครับ
อันไหนครับ
แสน
เนี่ย
แสน
แถวล่างนี่เป็นทองคำหมดเลยครับ เป็นทองคำแท้ครับเหรียญทองคำเหรียญเหรียญทองคำครับ
อืม เอาดูดูนะ
ซื้อเลยแน่นอนซื้อได้บ่
เอา เอาแหมเอาแหมเอาแหม
หมื่นสองพอซื้อใหญ่แน่
อันนั้นหมื่นครับ
หมื่นสองงอซื้อใหญ่แน่
อันนี้หลักพันเนาะนี่เนาะ
ครับอันนี้เป็นเสมาครับ
อืม
อันนั้นองค์ละหมื่นเป็นเงินหน้ากากทองคำ
องค์องค์อย่างงี้ก็สวยนะนี่
แม่นครับ
แต่ว่าอันนี้ อันนี้
อืม นี่สี่พันนี่
อันนี้ที่พันเป็นเนื้อเงินครับ อันนี้สร้างแค่สามร้อยองค์
อืม อันนี้หกพัน อันนี้สองพัน
ผมไปบ้านพี่เหลียวผมเอารุ่นนี้ไปแจกอยู่บ้านละผมเอาไปแจกอยู่บ้านนะ
อืม
เดี๋ยวก็คือเรานั่งคัดสมาธิที่เองก็อยากได้ด้วย
อะ
หรือจะเอารุ่นนี้ก็ได้ครับมหาโภคทรัพย์
เดี๋ยวชอบองค์นี้นะครับ พ่อทองสุข
อืมลงด้วยลงด้วย
ใครสนใจนะครับก็ต่อได้เลยนะครับ
หมดหมด รูปเล็กหมด หมด อันนี้ให้ครับ
ครับผมตอนนี้สรุปแล้วนะครับ
หนึ่งอันนี้หนึ่งร้อย
ได้องค์ได้องค์
อันนี้สั่งหนึ่งร้อยองค์ด้วยครับ
โอ้ครับผม
อ่าเป็นเป็นเหรียญมหาโภคทรัพย์ครับสั่งแค่หนึ่งสั่งแค่หนึ่งร้อยองค์ครับ
โอ้ผมผม
เป็นอ่าหน้ากากเงินครับสั่งหน่อยครับเหรียญมหาโภคทรัพย์ครับ
อืม ครับ หลวงพ่อทองสุขเนาะ
ครับ
ครับ
พ่อได้แล้วใช่ไหม
ได้แล้วมาเห็นองค์นี้ชชอบ
สะดุดตา
สะดุดตา
มันสร้างน้อยนะครับ สร้างแค่ร้อยองค์นะครับ
ครับขอบคุณมากครับ
ครับขอบคุณครับ ยังไม่ได้ลงใช่ไหม
ผมผมโอนไปแล้วนะครับ
อ่าครับครับ
มันเข้าหรือยัง
เข้าแล้วครับ
อ๋อครับผม ขอบคุณครับ
พอได้แล้วบ่
ได้แล้ว
สวยสวย
แต่พี่เอ๋ยังไม่ได้ลงนี้ใช่ไหม
พี่จะเอาพ่อจะเอาไปเลื่อมทอง
ติดตาม โอเค
อ๋อเป็นเรื่องทองแล้วก็ใส่อันนี้พาอย่างสันพอ
ขึ้นคอ หลวงปู่คำบู
จ่ายแล้วจ่ายแล้ว
เอาอะไรอีกไหม
อันนี้ของใครอะบอกทองคำของของ
เอาอะไรอีกไหม
อันนี้พันสองครับ
อุ๊ย อยากได้นี่
ได้อะไรอีกของพ่อพ่อพ่อของพ่อนาฬิกา
โอ้ บ่ มันใส่ มันใส่ชุดรำใช่ไหม ใส่ชุดรำใช่ไหม 18,000 นั่น โอ้ ขอบคุณครับ ครับ ขอบคุณครับ เอา ถือเอา
อิหยังอะ
ปฏิทิน โอ้ สวยนะองค์
สวยไหม
ครับผม โอ้ ขอบคุณครับผม
ปีแล้วเอานี้ใส่กรอบได้ อันนี้แกะดึงออก
ครับ
มีหวยด้วยนะลุ้นหวยได้
โอ๊ย ยังเจ็บไม่หายเลย
เข้าเข้าแทบทุกงวดนะ
ใช่ไหม อ๋อ
พ่อไปต้องเขาสำนักเลยจ้ะรุ่นนี้รุ่นนี้เป่าน้ำบ่ขึ้นแล้วต้องซุ้มอย่างเดียว เจ็บดูเจ็บดู
อ๋อไป ขอบคุณมากนะครับ สาธุสาธุครับ
ค่ะ ค่ะ
ไป ไปห้อง สาธุ สาธุ อ้าว ได้แล้วนะครับผม
วันนี้พาพ่อกานต์ชัยมาหาของขลัง
ของขลัง ช บ่ อยากได้อยาก
หลังจากเราเจ็บหนักโดนนะ
บ่ อยากได้เดะ อยากได้
ผมก็อยากได้ เอา
แต่ว่าเขา
ก็เลยอั่น
ฝากนะ
มาสื่อสวยอยู่เดพอ
ก็เลยอาจารย์เพิ่นก็ เพิ่นก็เอา
ครับ
พอให้มาลัยหนึ่งก็เอามาโฮมกันมาซื้อ ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ พี่น้องครับ เป็นไงมั่ง เงาะได้เข้าวัด
ครับผมก็
อยากรดน้ำมนต์
มีความสุขจะหดน้ำมนต์
อืม ๆ สาธุ สาธุ ขอให้
ถ้าพอไปรดน้ำมนต์เลยเนาะ
ใช่
อุ๊ย องค์ องค์ที่พ่อ อ้าว เงาะเปิดเบิ่งดูเงาะ
แม่นครับพ่อ
สวยมากเลยพ่อ
สวยงามมาก
พ่อจะเอาไปเกลื่อมทองสักบาทหนึ่ง
ในในองค์ไหนองค์นี้เหรอ
องค์นี้ องค์นี้
ตรงนี้
เปิดดูสิ
สวยมากเลยนะ
ไม่ เห็นแล้วมันสะดุดตาไง
ร้อยร้อยเนี่ยคะเนี่ยนะก่อนนะแค่ทำแค่ร้อยองค์เหมือนอันนั้นที่เราเห็นก็สะดุดตานะอันนั้นก็
มีร้อยองค์
ใช่
สวย
ก็บอกแล้วพุทธังธรรมังสตังใส่ตู้กรรมการวัดไม่อยู่ยกตู้สตังเลยครับ
สวยไหม เนี่ยเห็นไหม
สวย
เนี่ย
พอ อุ๊ย สวย ออกมาข้างนอกยิ่งสวยอะ
อืม
มันสวยอยู่เด้พอเป็นบุคักเลย
องค์หมื่นสองอะสวยมาก
สวย
จะเอาไปเลี่ยมทอง แล้วก็ซื้อทองใส่สักบาทหนึ่ง
จ้ะใส่เนาะ
อืม ซื้อทองใส่บาทหนึ่งแล้วก็เลี่ยมสักห้าสิบตังค์พอ ลงทุนห้าหกหมื่น เอา เอาเส้นเล็กสวยๆ
แม่นอยู่สวยดีวิมันสวยสวย
สวย มองดูแล้วมันสะดุดตาเลยองค์เนี้ย เอ้ย เอานี้ลง ลงก่อนไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่ มันอยู่ตรงนี้มันจะมันจะลาย
ใช่
อะ เอา สาธุสาธุ
สาธุเด้อ
ไปห้าบาทนี่
มัน จับเอาที่ว่ามาคืออะไร
เฮงเฮงรวยรวย ปังปัง พอกันคลิปหน้าพี่น้องครับ สวัสดีครับ